โดนครับ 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 โดนนะครับ สวัสดีครับผมโอ๊ตฟิชชิ่งนะครับก็วันนี้มาอยู่กับ หมายข้างทางครับแต่วันนี้เปลี่ยนหมายนิดนึงครับมาอยู่หมายหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับหรือว่า ผมบอกชื่อโรงเรียนก็ได้หมายโรงเรียนสารศาสตร์นะครับ เป็นหน้าโรงเรียนเลยครับตรงป้ายพอดีนะครับ ใครมาเจอก็ชอบตกหลิวก็แวะตกได้นะครับพอดีเนินดินเขาสวยดี ผมก็เลยแวะมานั่งตกครับวันนี้จะตกเป็นไม้ตายเกาหลีนะครับ ระยะสองเจ็ดนะครับ เมนสิบเอ็ดชิ่งแปดนะครับ ตะขอ ศูนย์จุดห้า นะครับ วันนี้ทุ่นเปลี่ยนเป็นทุ่นขนเม่นนะครับไม่ได้มีใคร บริจาคทั้งสิ้นนะครับซื้อเอง ซื้อเองดอกสองร้อยเลย เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมของอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวจะเริ่มตกละ โอเคครับ วันนี้เหยื่อที่ใช้เป็นเหยื่อผีกระซิบนะครับ วันนี้ตกเป็นไม้ตะกะหรี่ตะขอเดียวเนาะปกติผมจะตกสองตะขอนะ ทอยสุดสายนะครับ ลองทอยสุดสายดู โอ้ยนั่งอย่างนี้แล้วเมื่อย จะขยับถังขึ้นมาอีกมันก็เอียงนะครับแป๊บนึง นะครับนั่งไอ้นี่ไม่ไหวครับนั่งถังไม่ไหว พอดีถังมันเอ็นนะครับเลยต้องยอมลงมานั่งพื้นนะครับ ยอมลงมานั่งพื้นก็ น่าจะลำบากเรื่องถ้วยนิดนึงครับ แต่นี้วันนี้มันไม่ใช่ที่โป๊ะนะครับถ้าเป็นโป๊ะ โป๊ะที่ผมนั่งบ่อยๆนะครับก็จะยากนิดนึง อันนี้ไม่ได้ใช้หัวเชื้อกระตุ้นนะครับ หัวเชื้อกระตุ้นผมซื้อเป็นของโอซาก้านะเขาก็ไม่ได้จ่ายเช่นกันซื้อเองนะครับ ถ้านานาท่านใดอยากสนับสนุนเรื่องอุปกรณ์ตกปลาก็ติดต่อได้ที่ลิงก์ Facebook ใต้คลิปนะครับหรือว่า ติดต่อได้ที่ Facebook โอ๊ตฟิชชิ่ง เลยก็ได้นะครับ ว่าส่วนใหญ่ตอนนี้ผมอยู่ Facebook นั้นนะครับ อืมปลาดุกมาครับ ขอให้โดนเถอะ ปลาดุกมาขึ้นนะครับขอให้โดนนะครับเฮ้ยเฮ้ย มากัด มากัดตรงใกล้ๆนะครับ ขอให้โดนก่อนนะครับ ลงมานั่งพื้นรู้สึกว่ามันไม่ต้องก้มมากนะครับบางที ถอน เงียบจริงๆเลยนะวันนี้ พอสุดสายนะครับ มันทอยสุดสายเรื่อยๆนะครับแดดเริ่มมา ไม่รู้ทอยสุดสายจะพอได้หรือเปล่า โอ้ยกระเป๋าล้ม อ้าว มีอาการด้วยเหรอ มีอาการเว้ย สรุปปลากินหรือว่าไง ปลากินไม่กินไม่รู้กูเริ่มกางร่มแล้วล่ะแดดเริ่มมา แดดเริ่มมากางร่มก่อน โดนครับ โดนครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับปลาดุกครับปลาดุก ปลาดุกครับปลาดุก โอ้ยปลาดุกครับปลาดุก โดนครับ เห็นวนเวียนอยู่หลายเที่ยวนะครับ อือหือ อือหือ ไม่ยอมเข้านะครับผมก็ไม่อยากเอาสวิงออกไปเยอะครับเพราะสวิงหนัก เข้ามาพี่ดู โอ้ได้แล้วครับหนึ่งแต้ม วันนี้ไม่แห้วแล้ว <laughs> ตัวแรกเป็นพี่ดุกนะครับ โอ้โหใหญ่อยู่ โอ้โหกินลึกด้วย มันกินยากนะครับมันกินช้า ไม่ใช่กินช้ามันไม่กิน ขาโดนคันนะเมื่อย นั่งอย่างนี้แล้วมันเมื่อยนะครับ ปลาดุกขึ้นมาจิบอากาศนะ ถอน ถอน โอ้โดน อุ้ย โอ้อะไรวะ โอ้โหหลุดนะครับ โดนครับ โอ้โห ไอช่อน โอ้โห อือหือ ไอช่อนนะครับ โอ้โห อย่า อย่ามุด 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 โอ้โห ตัวเป็นโล โอ้เจ็ด สี่ขีด ห้าขีดได้ครับ โอ้โห กินเต็มปาก โอ้โห เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ เข้าเต็มเงี้ยงครับ อือดูครับ ปลาช่อนนะครับ โดน ตะเพียนนะครับ มากดทุนหายสามเที่ยวแล้ว เออ เยเช่ ก็ ขอจบดีกว่านะครับ ก็คลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ก็หมดเวลาแล้วนะครับ ก็พอดีจะเดินเข้าบ้านตอนช่วงนี้เที่ยงนะครับ ก็วันนี้ได้ประมาณสี่แต้มนะครับ ตะเพียนสองปลาช่อนหนึ่งครับ แล้วก็ปลาดุกหนึ่งนะครับ ได้ระยะสองเมตรเจ็ดนะ สามหกยังไม่มีกินนะครับ ก็คลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง โอ๊ตฟิชชิ่ง นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากสนับสนุนก็ติดต่อได้ที่ลิงก์ Facebook ใต้คลิปนะครับ เป็นอุปกรณ์เป็นเกี่ยวอะไรก็ได้นะครับ เป็นอุปกรณ์ตกปลานะครับ ไม่รับ อาจจะรับรีวิวเออพวกเว็บนิดนึงนะครับ โอเคครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still.